สวัสดีค่ะ พวกหนูสองคนนะคะ เป็นเหยี่ยวข่าวจาก เค เค วี News ค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
อืม
ที่ท่านได้ลงมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราชาววิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องชมนะคะ กับนโยบายของท่านค่ะ นโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะ ที่ทำให้พวกเราทุกคนนะคะ อยากจะมาเรียนค่ะ เรียกได้ว่าวิทยาลัยเนี่ยคือบ้านหลังที่สองเลยค่ะท่านค่ะ
อืม
ก็อยากจะขออนุญาตสอบถามค่ะถึงแรงบันดาลใจค่ะว่าท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรคะถึงได้ทำนโยบายดีๆอย่างนี้นะคะ ออกมาให้พวกเรานักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศค่ะ
พูดจาไพเราะมากเลย <laughs> ก็ ก็เรียนดีมีความสุข
ค่ะ
นะครับนโยบายก็คงมาจาก ที่พวกเราทำกันอยู่แล้วนะครับก็คือเราต้องมีความสุขนะครับผู้สอนก็ต้องมีความสุขผู้เรียนก็มีความสุขอยากมาเรียนอยากมาอะไรต่างๆนะครับก็เลย ก็คิดว่าถ้าเรามีความสุขนะครับ เราก็อยากมาเรียนอยากมาสอนนะครับถ้าเราอยากเรียนมาอยากมาเรียนอยากมาสอน นะครับผลการเรียนก็น่าจะออกมาดีก็ผลการเรียนออกมาดีพวกเราก็น่าจะมีความสุขครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน
จ้าโอเคจ้า
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนโยบายนะครับก็คือสุขาดีมีความสุขครับนโยบายนี้นะครับทำให้ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนในวิทยาลัยนะครับดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าห้องน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตในวิทยาลัยครับท่านผอก็เลยขานรับนโยบายสุขาดีมีความสุขเพื่อมายกระดับห้องน้ำในวิทยาลัยให้กับนักเรียนและนักศึกษาครับส่วนส่วนท้ายนี้นะครับผมอยากอยากสอบถามท่านนะครับว่าเอ่ออยากให้ท่านเชิญชวนสถานศึกษาอื่นๆนะครับช่วยกันทำห้องน้ำดีมีความสุขครับ
ครับก็ แหมพูดเก่งอีกแล้วนะเนี่ย ก็จริงๆสุขาดีมีความสุขก็เป็นตรรกะอยู่แล้วเนาะเพราะว่าจริงๆของที่นี่นะครับก็ทำก่อนแล้ว นะครับก็คือสั่งวันนี้ทำตั้งแต่สามปีที่แล้ว ใช่ไหมทำสามปีที่แล้วก็คงเป็นตรรกะอยู่แล้วนะครับในการทำงาน คนจะมีความสุขได้ก็ต้องปลดทุกข์ให้ได้ก่อน นะครับถ้าห้องน้ำไม่ดีปลดทุกข์ไม่ได้มันก็ไม่มีความสุขนะครับเพราะนั้นก็เลยมาเป็นนโยบายว่าสุขาดีมีความสุข นะครับแต่จริงๆทั้งหมดมาก็เกิดจากแบบสอบถามด้วยนะครับเราไปถามนักเรียน นะครับดูว่าอย่างไรต้องการอะไรมากสุดก็ ต้องการสุขาที่ดี มาก่อนห้องเรียนนะครับถ้าสุขาไม่ดี ก็จะต้องอั้นต้องเก็บไปถ่ายที่บ้านไปปลดทุกข์ที่บ้านนะครับก็เลยเป็นเป็นนโยบายในการทำงานแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเรื่องอื่นเราจะไม่ทำนะครับก็คงเป็นเรื่องที่ เร่งด่วนที่ต้องทำก็คือทำอย่างไรให้ สามารถปลดทุกข์ได้กันอย่างมีความสุขก่อนมีความสุขก่อนแล้วก็ก็เป็นนโยบายสุขาดีมีความสุขครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะ กับทั้งสองนโยบายนะคะ ที่ท่านได้ออกมาให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ทั่วประเทศได้ใช้กันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ